เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมน้องจ้าจ๋าด้วยทุกคนนะคะ วันนี้จ้าจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้พามาชมคลังกระบะที่วันนี้จ้าจ๋ามาอัปเดตให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถจะกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนดีและพร้อมใช้รถเลยนะคะ วันนี้จ้าจ๋าก็เลยจะพามาชมค่ะนะคะสำหรับรถกระบะนะคะของจ้าจ๋าก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเอาสี่ประตูหรือจะเอาตัวแคปจะเอาเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยยกสูงออโต้นะคะ คือจ้าจ๋ามีให้เลือกทุกแบบเลยนะคะ วันนี้ก็ขอเริ่มต้นจากคันแรกเลยนะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว อ่าสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชม ค่าตัวสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจหรือว่าตามหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ น้องจ้าจ๋าก็เลยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เป็นรถเทิร์นนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นรถบ้านเป็นรถเทิร์นค่ะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นโล ไมล์แท้นะคะหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะ ใครที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ น้องจ้าจ๋าพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวภายในก็ดูสวยใหม่นะคะท่านผู้ชมนะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพรถเดิมๆเลย ใครที่อยากตามหาไปใช้งานนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้จ้าจ๋าพามาชมแล้วนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูเป็นตัวยกสูงจ้าจ๋าก็มีให้ก็คือคันนี้เนี่ยนะคะจ้าจ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ คันนี้ คันนี้เนี่ย สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่วนหลังคาแคลรี่บอยเนี่ยนะคะ เราก็มีติดตั้งมาให้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะคะ ของราชการนะคะจ้าจ๋าก็เอามาให้ชมนะคะ คือภายในคือสวยนะคะ รถพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยจริงๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูกับน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้ คือความจริงตอนนี้นะคะ กระบะของเรามีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องจ้าจ๋าจะทยอยอัปเดตแล้วก็รีวิวให้ดูนะคะ วันนี้เอาในส่วนของฝั่งเสรีไทยซอย หกสิบแปด เนี่ยมาให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยว จ๊ะจ๋าจะไปถ่ายรีวิวให้อยู่ที่สาขาใหม่นะคะ เพชรยนต์อยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไปรีวิวให้ดูเข้ามาใหม่เยอะค่ะกระบะช่วงนี้นะคะ สอบถามน้องจ๋าเข้ามาก่อนได้นะคะ เผื่อคันที่ลูกค้าต้องการยังไม่ได้อยู่ในรีวิวจ๊ะจ๋านะ โทรสอบถามได้บางทีน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไม่ทันนะคะ เพราะว่ารถที่นี่น่ะมาไวไปไวแล้วก็เยอะมากๆ มาดูคันนี้กันนะคะ เมื่อวานน้องจ๋าก็ได้รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะคะหนึ่งรอบนะคะ บอกเลยว่าไมล์แค่ ห้าหมื่น และราคาโคตรดีเลยนะคะ ราคาเพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ได้หนึ่งอ่าได้สี่ประตู เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ ใหม่มากค่ะ ได้สีขาวมุกด้วยนะคะท่านผู้ชมคันนี้ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าดูคลิปน้องจ๋าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในกรุงเทพนะคะ ทั่วประเทศเลยสามารถเช่าซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะ โดยปรึกษาน้องจ้าจ๋าผ่านช่องทางเบอร์โทรตรงนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์โทรมาก็ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศขอเพียงรายได้สองเท่าของค่างวด หรือว่าลูกค้าอยากจะซื้อสดรถของเราเล่มพร้อมทะเบียนพร้อมทุกอย่างพร้อมขับไปได้เลย ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ และสีขาวน้องจ๋ามีให้เลือกถึงสามคันนะทุกคนลูกค้าจะเอา ตัว แซด พี หรือว่าจะเอาตัว Z นะคะ ลูกค้ามาเลือกได้เลยราคาต่างกันแค่ ห้าหมื่น นะลูกค้าอยากได้ออปชั่นเพิ่มนะคะ ยอมจ่ายเพิ่ม ห้าหมื่น ลูกค้าก็มาเลือกได้เลย เพราะว่าสภาพรถสวยตรงปกมากนะคะ ตัวจริงสวยตรงปกจริงๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนใครที่นะคะอยากได้ตัว แซด พี เนาะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้ไม่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าดูสภาพตัวรถได้เลย ใหม่มากทุกคนใหม่มากจริงๆนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับเลยนะคะ แล้วเราก็รับประกันด้วยนะคะว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาเนี่ยเป็นแค่เกรด A ล้วนๆเลย ไม่มีเกรดอื่นผสมนะคะ เกรด A คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะแนะนำให้ในส่วนของการยื่นขอสินเชื่อ หรือว่าจะปรึกษาว่าเฮ้ยเคสพี่เนี่ยออกได้ไหมพี่ทำยังไงถึงจะออกรถได้นะคะ พี่ไปหาที่อื่นแล้วไม่ผ่านนะคะ ลองเอาเคสแบบนี้มาปรึกษาน้องจ๋าดูนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะท่านผู้ชมนะคะอ่ะมาดูอีกคันนึงนะคะ คันนี้ค่าตัวเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมสีขาวอีกแล้ว ก็เป็นรถบ้านมือเดียวเช่นกันค่ะนะคะ ถ้ามองหากระบะ ดีแม็ก ตัวเลือกเยอะน้องจ๋ามีให้เลือกฉ่ำๆเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ราคาค่าตัวเพียง หกแสนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ สี่หมื่นแปดพัน ค่ะทุกคนไม่ สี่หมื่นแปดพัน นะ สภาพสวยมากนะคะ คันนี้มาเลือกได้เลยลูกค้าบอกว่าเล็งสีขาวมา ลูกค้ามาเลือกได้เลยว่าลูกค้าจะเอาคันไหนลงคันไหนนะ น้องจ้าจ๋ายินดีป้อนข้อมูลยินดี support คุณลูกค้าทั่วประเทศจริงๆนะคะ หรือบอกว่าอยากได้ cab ที่ใช้บรรทุกของขนของหนักนะคะ น้องจ้าจ๋าก็จะแนะนำเป็นคันนี้ Isuzu D-Max เหมือนกันนะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัว cab นะคะ Highlander ราคาดีค่ะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง สภาพตัวรถใหม่มากนะคะ นี่คือรถเกรด A จริงๆค่ะทุกคนนะคะ อยากดูคลิปรีวิวคลิปเดี่ยวนะ น้องก็จ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปแล้วนะคะ กดเข้าไปในช่องจ้าจ๋าแล้วก็กดเข้าไปตรงที่คำว่าวิดีโอนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ สไลด์หาคันที่น้องจ๋ารีวิวได้เลยนะคะ ที่รีวิวอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ ยังไม่ติดจองน้องโสดทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจองล็อกรถเข้ามาได้นะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรปรึกษาสามารถจองรถเข้ามากับน้องจ้าจ๋าได้ เดี๋ยวน้องก็จ๋าแนะนำให้ขั้นตอนการจองรถก็คือโอนจองเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ จองแล้ว รถคันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณลูกค้านะคะ ทันทีเลยนะคะ จองแล้วไม่ผ่านยินคืนเงินเต็มจำนวน หรือจองแล้วมาดูรถไม่ตรงปก ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะท่านผู้ชมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคันนึงนะคะ กับ Nissan Navara สองจุดห้า ตัว E Black Edition ฉายาเจ้าพ่อตลาดวายนะคะ รถแบรนด์รองของเรานะคะ รุ่นนี้ก็ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็ใครอยากได้เกียร์ออโต้จ้าจ๋าก็มีให้ ใครอยากได้เกียร์ธรรมดาจ้าจ๋ามีให้ หรือว่าจะเอาตัวคาลิเบอร์ก็มีให้เช่นกันนะคะ ที่สองคันนะจอดเรียงกันเลยนะคะ สภาพสวยทั้งสองคัน คันนี้ค่าตัวถือว่าดีนะคะ เป็นรถกระบะแบรนด์รองนะคะ ที่ออปชั่นเยอะนะคะ ค่าตัวไม่แรงนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาอยู่ที่มาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะกำลังทำเรื่องอะไรเบิกศูนย์อยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ไม่ต้องออกบนแต่รถพร้อมใช้แน่นอนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้จริงๆนะคะ แต่ถ้าอยากได้ตัวยกสูงนะคะ นี่เลยคาลิเบอร์ค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล ซึ่งได้กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ คือครบทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้น้องจ๋ามารีวิวบอกราคาทุกคันนะคะ บอกเลยถ้าชอบคันไหนหรือว่ากำลังมองหารุ่นอะไรอยู่นะคะ โทรมาได้เลย รถของเรารับประกันว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อสดสามารถขับกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องรอเวลานะคะ ส่วนในการขอเอกสารนะคะ ยื่นขอสินเชื่อเราใช้เวลาแค่สามวันค่ะทุกคน หรือบางคนที่อยากได้รถขับกลับเลยภายในวันก็สามารถทำได้ ก็มาดูที่เครดิตแล้วก็อาชีพนะคะ แล้วก็เงื่อนไขของธนาคารอีกทีหนึ่งนะคะ น้องก็จ๋า support ได้จริงๆนะคะ เรื่องคุณภาพรถของเรารับประกันอยู่แล้ว เราจะมีการตรวจสอบ inspector ให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการทุกคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ บอกเลยหน้าหล่อนะคะล็อตนี้หมดแล้วคือหมดเลยนะถ้าใครยังชื่นชอบโฉมหน้าหล่ออยู่นะคะล็อตนี้หมดแล้วคือหมดเลยจะไม่มีมาแล้วนะคะ ทุกคนนะจะเริ่มหายากแล้วนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานค่ะท่านผู้ชมหน่วยงานราชการเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการแคลิบอยบอกนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดถอดออกให้ แล้วก็ในส่วนคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งหมื่น โลค่ะนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าได้รถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงไปใช้งาน และที่สำคัญรถเครื่องยนต์เดิมรถไม่มีชนใช้งานอีก สิบ ปียังไงก็ไม่ขาดทุนค่ะ ขาดทุนน้อยกว่าแน่นอนนะคะ ลูกค้านะอ่ะถ้าสนใจโฉมนี้อยู่เนาะจ๋ามีให้เลือกอยู่ประมาณ สอง คันนะล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะมาดูในส่วนของตัวเตี้ยกันบ้างนะคะสำหรับโฉมหน้าหมูป่ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะกับตัว Toyota Revo สองจุดสี่ Z Edition นะคะคันนี้ไม่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะซึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ราคาล่วงไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นตัว Z Edition นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาดีมาก ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ แปดพัน ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะ ลูกค้า เฮ้ยทำไมแคป ราคามันผ่อนแพงกว่ารถสี่ประตู ก็คือ rate ดอกเบี้ยของกระบะแคปเนี่ยจะแพงกว่าสี่ประตูนิดนึงนะคะ เพราะว่าจดรอยอไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตที่ป้ายทะเบียนค่ะ ถ้าเป็นกระบะแคปจะเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยนะคะ หรือว่าเก๋งเนี่ยนะคะ ป้ายทะเบียนก็จะเป็นตัวหนังสืออักษรสีดำนะคะ อันนี้คือง่ายๆเลย อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนค่ะนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อรถ หรือยังกลัวที่จะโดนหลอกขายนะคะ กลัวที่จะโดนย้อมแมวขายนะคะ ปรึกษาน้องจ๋านะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยมีตัวเลือกหลายๆคันก่อนนะคะ รับรองว่าลูกค้าเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ส่วนคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เฮ้ยสีเดียวกันเลย ต่างกันทำไมราคาต่างกันเยอะจัง เพราะว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้า อ่ะ ขอโทษทีค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคาเท่ากันไม่หกหมื่นปียี่สิบเอ็ดนะคะ โทษทีนะคะ อีกคันหนึ่งมันสลับกันนะคะจ้าจ๋าจำคันผิดคันนั้นติดจองไปละ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้ปียี่สิบเอ็ดเหมือนกัน แต่คันนี้ถูกกว่าคันนี้ หนึ่งหมื่น คันนี้ได้ไม่หกหมื่น คันนี้ได้ไม่หมื่นหก ราคาต่างกัน หนึ่งหมื่น ลูกค้าจะเอาคันไหนมาเลือกได้เลย ทดลองขับนะคะ หรือว่าพี่เลือกที่ทะเบียนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่า รีบมาเลือกนะคะ มีทุกสีขาวแดงดำ ตัวเตี้ยสี่ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้จ้าจ๋าก็มีให้เลือกค่ะนะคะ เข้ามาดูก่อนนะคะ หรือว่าจะเอาแบรนด์รองที่ถูกที่สุดในอ่าอยู่สาขานี้เลยก็จะเป็นในส่วนของ Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดสี่ จี ที นะคะ เป็นตัว plus หรือว่าตัวยกสูงนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะคะ ได้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนโลนะคะ เข้าสู่ maintenance ตลอดเลย เจ้าของเดิมรักรถดูแลรถดีมากนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สภาพรถสวยใหม่นะคะ ออปชั่นก็เยอะรถเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องจ้าจ๋าเข้ามาได้นะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปน้องจ้าจ๋าจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยนะคะ ติดขัดปัญหาอะไรนะคะ ปรึกษาได้จ้าจ๋าดูแลเคสเอง ขอย้ำดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องจ้าจ๋ายินดี support ลูกค้าทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทักหาจ้าจ๋าด่วนนะคะ สวัสดีค่ะ